สวัสดีลูกเพจครับ เช็คสัญญาณสักแป๊บหนึ่งนะครับฮัลโหลได้ยินไหมครับ ถ้าเกิดได้ยินรบกวนกดหนึ่งให้นูนี่หน่อยนะครับ ตอนนี้นูนี่อยู่ที่ลาสเวกัสนะครับ ที่ โรงแรม Westgate Resort Casino นะครับ ก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ มาตามนางงามนะครับ เดี๋ยวรอฟังสัญญาณแป๊บหนึ่งนะว่าได้ยินเสียงไหม ถ้ายินเสียงรบกวนกดหนึ่งให้นูนี่หน่อยนะครับ ได้ยินเสียงกดหนึ่งให้นูนี่หน่อยนะ ตอนนี้นูนี่กำลังอยู่ กำลังดักรอนางงามครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้นางงามทานมื้อเช้ากันนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าตอนเอ้ยตอนเช้าของของลาสเวกัสสหรัฐอเมริกานะครับ นี่ตอนนี้นูนี่ก็อยู่กับ พี่คิตตี้นะครับ นางงาม นางงามมีผัวแล้วนะนี่ ที่เข้าประกวด Missus World
This way better
นะครับ
พี่ฟางตรงนี้สวยกว่าไหม
Hi
ได้ตรงนี้ก็สวย
you're from India เนี่ย Missus India
Missus India
ว้าวสวยสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะ Namaste Today นี่วันนี้วันวันเกิดของซินดี้ค่ะ Today is her birthday.
โอ้ Happy birthday to you
Thank you.
ลูกเพจอวยพรวันเกิดให้กับ Missus
So he said
ที่ไหนนะครับ
um
กัวเตมาลาอ๋อกัวเตมาลานะครับ
Beautiful queen.
Yeah, you're so beautiful. Yeah, from Mexico, Missus Mexico.
Mexico, hola, viva México.
Yeah.
Mi nombre es Nancy de Lugo. I'm from Mexico. My name is Nancy.
Oh,
Oh.
Costa Rica.
คอสตาริกา ว้าว นี่คือเหล่านางงามที่มีสามีแล้วมีครอบครัวแล้ว
ปารากวัย
ปารากวัยดิ Miss ปารากวัยดี เป็นไงลูกเพจ นี่คือนางงามที่มีครอบครัวแล้วนะลูกเพจนะ ขอบคุณครับ thank you
ถ่ายมือถ่ายเดียว
นี่
ให้นางถ่ายเดียวไปก่อนนะจะได้happy ที่ยังอยู่มาแล้วต่อไปยังมา
This is Missus Philippines
แล้วแล้วคืนนี้ก็
เออดูแมสเขาก็สวยนะลูกเพจนะ วันนี้นุนี่พามาส่องเหล่านางงามนะครับ How are you?
I'm good, thank you. How are you?
I'm good too. Thank you. Have a good day.
Thank you.
เอ้สวยไหมลูกเพจ
Hello, Thailand. ขอบคุณค่ะ
โอ้พูดไทยด้วย
I've been to Thailand like a few years ago, so I love Thailand. They're very nice people.
จ้า
Yeah, thank you.
Thank you.
So Thailand here to Philippines.
ที่ไทยดึกแล้ว นี่พี่เข้าใกล้นิดนึงครับนี่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ นี่ Missus Thailand แล้วก็ Miss
ซิสฟิลิปปินส์เป็นพี่น้องกันนะคะ
Missus ฟิลิปินส์นะครับ เป็นพี่น้องกันเนาะ
อ่าไปเวทีไหนก็ต้องมีสองประเทศนี้
ใช่
We are like sister country.
Yes, mabuhay.
นี่นี่นี่นะครับ คือตอนนี้เป็นช่วงการทานมื้อเช้าของเหล่าผู้เข้าประกวด Missus World ที่ลาสเวกัสนะครับ ตอนนี้ที่ลาสเวกัสนะครับ เป็นตอนเช้า เป็นเช้าของลาสเวกัสเป็นค่ำๆดึกๆ สักประมาณห้าทุ่มของ
Wow, nice bird.
เอ่อ ที่ไทยนะครับผม นี่ โนนี่พามาส่องนะครับ ส่องสาวงามจากแต่ละประเทศนะครับ เป็นเวทีที่มีครอบครัวแล้วนะครับ เวทีที่มีผัวแล้ว เป็น Missus World สองพันยี่สิบสอง ที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกานะครับ
มาพี่ปูจะถ่ายรูปเลย
You you can stay here, stay here.
เดี๋ยว
I will take a picture. เอ้ นี่นะครับลูกเพจก็เป็นกำลังใจพี่คิตตี้ด้วยนะครับ นางงามผู้เข้าประกวด Missus World สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นเวทีที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ก็ สร้างเขาเรียกว่า สร้างความเข้มแข็งความความสตรองให้กับ หญิงที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วทุกคนนะครับ ในการ ในการแบบเสริมสร้างพลังใจพลังกายนะ แล้วก็ให้เห็นคุณค่าในตัวเองนะครับ แล้วก็ให้หญิงไทยเอ้ยให้หญิงที่มีครอบครัวแล้วทุกคนได้รักตัวเองดูแลตัวเองนะครับ ลูกเพจนูนี่ถามหน่อยเมื่อกี้ที่นูนี่คุยกับสาวงาม ลูกเพจได้ยินเสียงไหมครับ
โอเคละโอเคละโอเค
ถ้าลูกเพจได้ยินเสียงชัดเจนแบบทั้งนูนี่แล้วก็สาวงามเนี่ยรบกวน กดหนึ่งให้นูนี่หน่อยเนาะนี่นี่คือตอนนี้นูนี่อยู่กับเหล่านางงามจากประเทศต่างๆนะครับ เป็นนางงามจาก เวทีที่มีครอบครัวแล้วนะครับ นี่ถ้าจะสังเกตคือแต่ละคนสวยงามมากลูกเพจ
One two three bye.
นี่ เดี๋ยววันนี้นูนี่จะพาทุกคนส่องนะครับ กิจกรรม เพราะว่าวันนี้ทางกองประกวดจะมีกิจกรรมบัสทัวร์คือพาเหล่าผู้เข้าประกวดนางงามนะครับ พาไป เที่ยว ที่ลาสเวกัสนะครับ ไปที่ Seven Magic Mountain นะครับผมก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อสถานที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ นี่
How about how about this? You make a video and everybody say hello in your country, like
Yeah, Costa Rica first, like say hello
นี่
and you know.
Yes.
Okay, let's start.
นี่พี่คิตตี้นะครับ Missus World Missus Thailand นะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวนี่พาส่อง ลูกเพจอยากเห็นใครบอกตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวนี้จะพาส่องให้ ที่ กำลังแนะนำตัวเป็นแต่ละประเทศอยู่
One, sorry, one, two, three.
Good morning, Missus Finland.
And you say, and can you post?
Oh, okay.
<laughs>
We have to be
เราก็ใช้ภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็แบบ and you post
Missus Finland.
เออโอเค นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นจาก Missus India นะครับ นี่ Missus India นะครับ
One more time.
จาเมกา สวยงามมากลูกเพจ
ทำพร้อมๆกันแล้วก็ yes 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 yes
อ่าโอเค
โอเค
Missus อเมริกา นี่
No, no, Missus Italy.
Hey, y'all, you doing?
โอเค start ตรงนี้แหละก็ Can you say
Hi.
hello in your
Yes.
I will live in Facebook from page in Thailand. Yeah. Yeah.
โอเค yes yes continue เลยนะ
This is เดี๋ยวนะลูกเพจ พาให้ทุกคนได้ส่องนี่ เม็กซิโก
Paraguay.
ปารากวัยนะครับ
Namaste from India. बहुत सारा प्यार India की तरफ से। Mabuhay, this is Marani Gachana Rama.
ซึ่งวันนี้นะครับทางกองประกวดจะพาทุกคนนะครับ ไป bus tour หรือพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ ไปทำกิจกรรมนอกสถานที่ก็คือที่ Seven Magic Mountain นะครับ Seven Magic Mountain เนี่ยจะเป็นเหมือนก้อนหิน ซ้อนซ้อนกันนะครับ สี สีหลายสีหลากสีนะครับผมตั้งอยู่กลาง ทะเลทรายนะครับ เดี๋ยวอีจันจะไปไลฟ์บรรยากาศให้ลูกเพจได้ดูกันด้วยถ้าเกิดลูกเพจยังดูอยู่เนาะเพราะว่าถ้าไปถึงที่นู่นอาจจะแบบดึกมากๆค่ำมากๆเที่ยงคืน อาจจะเกินเที่ยงคืนด้วยซ้ำนะครับ หรืออ่าถ้าเกิดว่าสักประมาณห้าตีห้าหกโมงเย็น
ถ่ายเลยสิเอาคนไหนมา
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้คุยกับคนไหนก็ได้
นี่ถ้าเกิดห้าโมงเย็นของที่นี่ที่นู่นก็อาจกำลังจะเช้าพอดี หรือหกโมงเย็นที่นู่นอาจจะเช้าพอดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่เช้าแบบเช้าหัวรุ่งมากๆนะครับนี่ ฮัลโหล กองประกวดที่นี่ค่อนข้างอบอุ่นนะครับ แต่ว่าค่อนข้าง private ด้วย เนื่องจากว่าไม่อนุญาตให้ สำนักข่าวหรือว่าทีมข่าวอีจันหรือใครเข้าไป
Two, three.
เข้าไปถ่ายทำไลฟ์หรือทำถ่ายทำข่าวในกองประกวดในการเก็บตัวระหว่างทำกิจกรรมเลยนะครับ ซึ่งเราก็ตอนนี้เราก็รออยู่ข้างนอกนะครับ ระหว่างมื้อเช้า มื้อเช้าของคนนะครับ พอทานเช้าเมื่อข้าวเช้าเสร็จก็จะออกมาบริเวณตรงนี้เราก็ดักรอ แล้วก็ไลฟ์ฝากลูกเพจได้ติดตามความคืบหน้าในการประกวด Missus World สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับพี่กิตตี้ด้วยนะครับนี่ พี่กิตตี้ของเราก็ พร้อมเต็มที่
Okay, one, two, three.
นี่คือห้องชุดจาก
วันนี้
เสื้อจากห้องชุดนี้นะที่ใส่อยู่ตอนนี้
อ๋อชุดนี้เหรอคะ
ที่ใส่อยู่ตอนนี้ห้องชุดจาก
ชุดนี้เป็นสุภาค่ะเป็นชุดผ้าไทยแบรนด์สุภา
แบรนด์สุภาผ้าไทยนี่เราด้วยความเป็นไทยเป็นสาวไทยอะนะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
ก็ต้องเอาชุดของอ่าคนไทย
คนไทยมาโชว์
แล้วก็ผ้าไทยมาโชว์นะครับลูกเพจ
อันนี้เป็นชุดวันนี้ที่จะใส่
อ่ะเดี๋ยวโรนี่จะส่องให้ลูกเพจได้เห็นแบบความสวยงามของผ้าไทยเราเนี่ยอยากจะนำความเสนออยากจะนำเสนอความสวยงามของผ้าไทย นะครับ
Yeah โอเคโอเค yes
อยากจะนำความเสนอของผ้าไทยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์คนไทยเอง ในการตัดเย็บนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ดูทันสมัยมาก
แล้ว ใช
ดูทั่นสมัยมากไม่ได้ดูแบบ
ดูสวยมากลูกเพจ
ไม่ได้ดูแบบผ้าไทยโบราณเลยนะ
ไม่ได้ดูไม่ได้คือบางคนอ่ะมองว่าผ้าไทยจะต้องแก่ไม่แก่นะลูกเพจสวยเพราะว่าเขาเนี่ยดีไซน์ทันสมัยสวยเท่นะครับแล้วก็เนี่ยนางงามเราก็หยิบมาใส่ใส่อวดโฉมนะครับ หยิบมาใส่อวดโฉมที่เวที Missus World สองพันยี่สิบสอง หรือการประกวดนางงามที่มีครอบครัวแล้วนางงามที่มีผัวแล้วนะครับ ทำอะไรกันอยู่บ้างครับลูกเพจ นี่ เราก็คงจะต้องแบบว่ากู๊ดไนท์แล้วก็แบบฝันดีแต่ว่าอย่าเพิ่งบอกก่อนเพราะเดี๋ยวลูกเพจจะทิ้งอีจันไปนะครับตอนนี้อีจันก็อยู่ที่หน้า ห้องกิจกรรมนะครับ ในกองประกวด Missus World สองพันยี่สิบสอง ที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ตามพี่กิตตี้นะครับนางงามมีผัวแล้วมีครอบครัวแล้วมาประกวดนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็มาส่องสาวงามนะครับแต่ละประเทศให้กับลูกเพจได้ดูด้วยนะครับ นี่ เมื่อกี้มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าจีนี่สิคือนางงามตัวจริงนะครับ ก็จริงๆคือนางงามตัวจริงอย่างที่บอกเพราะว่า ผู้ที่ผ่านประสบการณ์ผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตผู้ที่ มีครอบครัวแล้วหรือมีมุมมองความคิดคือคนที่โตแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเวทีนี้เป็นเวทีที่ส่งเสริมที่จะพัฒนาศักยภาพของผู้หญิงมีครอบครัวแล้วทุกคน นะครับให้เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็รักษาดูแลตัวเองสตรองแล้วก็ มีความเข้มแข็งในตัวเองนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองได้นะครับเวทีนี้ไม่จำกัดนะครับแต่ว่าต้องจำกัดจำกัดก็คือจำกัดคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็ได้แต่ต้องมีหลักฐานในการว่า อยู่กินฉันสามีภรรยานะครับก็จะสามารถเข้าประกวดได้นะครับส่วนพี่คิตตี้เนี่ยเป็นนางงามที่มี เป็นนางงามที่มีครอบครัวแล้วก็คือมีมีลูกมีผัวแล้วนะครับพี่คิตตี้มีมีลูกสาวแล้วก็ลูกชายนะครับก็สองคนด้วยกัน ส่งเชียร์และส่งกำลังใจไปให้นะครับขอบคุณมากครับก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่คิตตี้ด้วยนะครับพี่คิตตี้ก็จะทำเต็มที่นะครับผมแล้วก็อีจันเองก็จะนำเสนอติดตามพี่คิตตี้นะครับจริงๆเรานำเสนอติดตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
ได้สิบนาที
ช่วงที่แรกๆเลยในการ เตรียมตัวส่งการประกวดนะครับ นี่ Good morning
อันนี้คือ
นี่คือผู้จัดนะครับเมื่อกี้เดินไป เนาะ เวทีค่อนข้างแบบอย่างที่บอก private แล้วก็เป็นส่วนตัว
จะมีไฟอย่างเงี้ยยาวมาก
private และเป็นส่วนตัวมากนะครับ
นะ
เวทีก็จริงๆเวทีไม่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการมากมายถ้าเทียบกับหลายๆเวทีนะครับแต่ว่าเวทีนี้อย่างที่บอกมันทรงคุณค่าทรงพลังเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะมากๆนะครับผ่านประสบการณ์ชีวิตคืออ่าบางคนเนี่ยมีลูกมีผัวบางคนผัวทิ้งบางคนเลิกกับสามีบางคนก็ยังคงอ่าอยู่กับสามีภรรยานะครับก็อยู่กันอยู่กับขอโทษครับ <laughs> ชื่อสามีภรรยาว่ะอยู่กับสามีอยู่แล้วก็มีลูกเลี้ยงลูกเพื่อทำงานปกตินะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาเจอกับ roommate พี่คิตตี้นะครับที่เข้า กองประกวดเราก็จะจัดแบ่งห้องนะครับในการประกวด ในการประกวด Missus World นะครับนี่
นี่มาเลย
Hi มาเลเซีย <laughs> อย่าอย่าอย่า
อันนี้เป็น roommate ของ
ใช่นี่คือ roommate ของพี่ของพี่คิตตี้นะครับ จากประเทศมาเลเซียนะครับเป็นสาวงามจากประเทศมาเลเซียนะครับเป็น สาวงามที่มีครอบครัวแล้วนะครับ นี่
Close up นะ มาพี่ปู One two three พี่ปูก้มหน้านิดอ่ะฮะ
นี่นะครับ สวยมากแล้วตอนนี้
โอเค
เราสาวงามของเราก็
Thank you.
ทยอย ทยอยเดินเข้าห้อง ทำกิจกรรมนะครับผม นี่
วันนี้ก็จะมีกิจกรรม
ถ้า มีอะไรบ้างคุณพี่
วันนี้ช่วงเช้าก็จะมีการซ้อมเดินนะคะ ในรอบ prelim แล้วก็ final จากนั้นก็มีซ้อมเต้นเป็นโชว์ เป็นโชว์ในวัน final แล้วก็จะมีพอตอนเที่ยงปุ๊บร้านกินข้าวเที่ยงเสร็จบ่ายโมงค่ะ เราก็จะไปที่ Magic Rock หรือเปล่าคะใช่ไหม
เขาเรียกว่า Seven Magic Mountain
พูดไม่ถูก Seven เอ่อ Seven Magic Mountain ก็คือจะเป็น signature เนาะเป็นเป็นทะเลทรายนะคะ แล้วก็จะมีหินสีเรียงกันเออหิน่สีแล้วก็แบบเป็นเป็น
วางอยู่ใช
signature ของที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของที่ลาสเวกัสนะคะ เป็นทะเลทราย ก็จะมีชุดที่เป็นสปอนเซอร์ของของที่เนี่ยค่ะ เขาก็ส่งมาให้พวกเรา นี่เราจะใส่โชว์ชุดหน่อยไหม
อ๋อชุดของกองประกวด
ในชุดของกองประกวดใช่ค่ะ
เห็นแล้วเมื่อกี้กุยกลายมาก
อ่าคุยกันมาก
กุยกลายเหมาะกับความเป็นทะเลทรายมากคุณพี่
นี่
ทุกคนก็จะใส่ชุดเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
เอาโฟโต้ไหมคะ
นี่
อือฮึ
ไม่พอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นะครับ
อ๋อเป็นชุดอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนนะใส่ยังไงเนี่ยงงอยู่
ก็คือต้องใส่ทุกคนเนาะ
ก็คือเหมือนคลุมเข้าไปอะค่ะ
มันใส่ใส่แล้วก็ผูกแขนครับพี่ถ้าใส่ไม่เป็นก็พันๆนะคะ
ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้เหมือนรอบแรกที่เราให้มาแล้วเขาไม่ใส่กันนะ
<laughs>
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เขาวันนั้นวันเขาวันนั้น
อันนี้คือทุกคนใส่เนาะ
วันนี้ไม่รู้ว่าถ้าใครถ้าไม่เห็นใครใส่ฉันก็ไม่ถอดชุดนี้อ่ะ วันนี้ไม่ยอมเลยนะเนี่ยวันนั้นแบบเกือบไปแล้วอ่ะ
<laughs> นี่ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเราใส่ชุดผ้าไทยนี้ไปเดินทะเลทรายมันก็จะดูไม่เหมาะ
ไม่ได้ใช่
ก็เลยเนี่ย ชุดที่ทางกองประกวดเตรียมไว้ให้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดไลฟ์สดได้ตรงนี้ก็จะไลฟ์สดให้กับลูกเพจได้เห็นได้ดูกันได้ชมกันนะครับไฮ นี่
เออสวยสวย
สูงมากสวยมากลูกเพจนี่คือสาวงามที่มีครอบครัวแล้ว
เป็นแบบผิวสีนะแต่สวยมากเขาเป็นผิวสีที่สวยมาก
ใช่เป็นนางงามผิวสีแบบนางแบบมาก แล้วคือแต่ละคนมีผัวแล้วนะทุกคน
อันนี้อยู่กรุ๊ปเดียวกันเพราะว่าจะเป็นตัวอักษรตั้งแต่ตัว S เนาะ
ครับ
อักษร S ก็คือจะเริ่มต้นจากศรีลังกา ศรีลังกาไต้หวันไทยแลนด์แล้วก็เทรินิแดด แล้วก็อะไรอีกนะเวียดนามฟิลิปปินส์เอ้ยเวียดนามฟิลิปปินส์เวียดนาม คือเป็นตัวแล้วก็ลงไปเรื่อยๆค่ะตั้งแต่ลงไปเขาจะเรียนเขาจะจัดกลุ่มในการที่แบบว่าเป็นตัวอักษร
ครับ
กลุ่มแรกก็จะแบบ อ่าเป็นอักษร A ขึ้นไปใช่ไหมคะเราของเรานี่คือกลุ่มสุดท้ายเราอยู่ในกลุ่มสุดท้าย
มีกี่กรุ๊ปคะพี่
มีทั้งหมดสี่กลุ่มมีทั้งหมดสี่กลุ่มเราจะอยู่กลุ่มสุดท้าย
อืม
อืม
โอเคให้พี่คิตตี้ขอกำลังใจจากลูกเพจหน่อยครับเดี๋ยวหนูนี่จะลงไลฟ์ก่อนเนาะขอกำลังใจลูกเพจที่ดูอยู่ตอนนี้ที่นู่นอ่ะประมาณสักเที่ยงคืนได้แล้วโดยประมาณ
ค่ะ โอ้โหเที่ยงคืนแล้วยังมีคนดูกันอยู่เลยต้องแบบว่า
จริงเหรอ
อยากให้ทุกๆคนส่งกำลังใจให้หน่อยนะคะเวทีนี้เนี่ยก็เป็นเวทีที่ส่งเสริมศักยภาพของสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วนะคะให้เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็ยังทำตามฝันเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะคะเลยอยากให้ความฝันครั้งนี้ที่คิตตี้อยากจะสื่อสารให้กับผู้หญิงไทยทุกคนว่าให้เรามีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยอยากให้ทุกคนให้กำลังใจกลับมาให้คิตตี้ด้วยจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ แล้ว
โอเค
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่คิตตี้นะครับตอนนี้เราก็ส่งพี่คิตตี้เข้าห้องประชุมไปก่อนเป็นไงฟัง ตื่นเช้าเราเนี่ยตื่นเช้าทุกวันเลยนะที่เนี่ย
เราเราตื่นเช้าแบบเช้ากว่านางงามอีกอะงงมาก
ใช่ ก็
นางงามอะเวลาเขาตื่นปุ๊บมันหน้าเขาสวยเป๊ะไปหมดเลยนะ
เออตื่นแล้วสวยเลยไง
ก็คือ ตื่นแล้วสวยเลย
คือแต่แต่เราอะตื่นแล้วแบบต้องต้องแปลง
เนี่ย ต้องเนี่ยต้องพยายามแบบเนี้ย
ใช่ โอเคขอบคุณทุกคนที่ตามนะครับเดี๋ยวโนนี่ก็จะพยายามอัปเดตแล้วก็ไลฟ์กิจกรรมให้กับลูกเพจได้ดูกันนะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่คิตตี้ตัวแทนจากสาวไทยประกวด Missus World สองพันยี่สิบสอง ที่ลาสเวกัสด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ตามครับสวัสดีครับ